ครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีครูบาอาจารย์มิตรรักสายหลานานาเซียนตอกทั้งหลายนะครับเด้อทั้งทั่วประเทศเฮาครับผม อีกก็ขอให้อัน ตะเข็บชายแดนไทยเฮากะ ขอให้ผ่านพ้นไปด้วยดีเนาะพี่น้องเนาะอย่าสิมีการสูญเสียอีกครับผมขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายช่วยคุ้มครองจงรักษา ทั้งอันเราทหารกาแล้วก็เราประชาชนพี่น้องบ่ทุกคนร่วมทั้งผมที่อยู่อุบลราชธานีนำเด้อครับเด้อขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยดูดวงผ่านพ้นไปด้วยดีเด้อสาธุ อ่ะพี่น้องมื้อนี้ก็สิ เกือบเที่ยงคืนเนี่ยเอาในจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะคุมงานให้ร้านค้าก่อนครับตัวนี้ก็สิเป็น รุ่นที่เป็นรุ่นซีซั่นคือกันครับพี่น้องเห็นบ่ครับหนึ่ง สอง สาม สี่เป็นติวครับติวทิ้งปลายนะครับเป็นงานส่งร้านค้าเด้อครับเด้อ ตัวนี้ก็จะเป็นทั้งร้านค้าเดชเดชอุดมครับ จะออกไปรอดแดกนี่ประมาณสิบคู จะเป็นติวหาคูแล้วก็ผิวขางหาคูนะครับเดี๋ยวผมสีเป่าไม้ร้านค้าให้แล้วก็ สิเฮ็ดงานค้ากับร้านค้าแล้วก็เฮ็ดงานคิวของพี่น้องนำเนาะพี่น้องเนาะมันสิใกล้สิฮอดฤดูกาลแล้วก็ ร้านค้าทั่วไทยเป็นหูดีครับศักยภาพของเขาเสียนเฮา แล้วก็ขอบบุญขอบคุณลูกค้าทุกท่านนำเด้อครับเด้อขอบคุณจากใจคันบ่มีทุกท่านก็บ่มีผมในมื้อนี้แล้วก็บ่มีการ พัฒนาตอก ที่พี่น้องมักคู่มื้อนี้ให้ ให้ใส่กันเนาะพี่น้องเนาะก็ขอบคุณทุกทุกความชื่นชอบครับผม แล้วก็ตอกที่เดินทางไปอันทุกล็อตนี่ผม ประทับใจกับกับพี่น้องที่ ที่เพิ่นชื่นชอบตอกผมนะครับอ่ะพี่น้องเบาหลายยายห่างครับผมเอาจักหน่อยครับผม ฟังเสียงข่าวๆมั้งครับ ตัวนี้จะเป็นรุ่น ทียี่สิบสามนะครับเขาซีสั่นครับผมติวนะครับติวทิ้งปลายไปไผ่ล่ามขวัญสเปกกับสี่สิบเซนครับผมใบซีมิน ซ้ำกันเด้อพี่น้องต่อผมนี่เป็นมาตรฐานงานคัดอยู่แล้วครับอ่ะ แม่นสเปกร้านค้าก็ตามครับตัวนี้ก็เดี๋ยวจังสิบอกอันราคาอีกทีนึงว่าร้านค้าเพิ่นจะปล่อยเท่าไหร่เนาะพี่น้องเนาะ ถึงจะเป็นสเปกร้านค้าแต่ก็จัดเต็มแน่นอนครับอ่าฟังเสียงข่าวๆครับ เน้นสั่นง่ายใบตีกันทุกใบนะครับ ตัวนี้ก็น้ำยาบ่ทันได้แห้งเด้อพี่น้องเบิ่งเอาก็ได้ครับซุ่มๆนะพี่น้องใบตอกอาจยังจะเปียกๆแน่อยู่ครับ เพราะว่ายังบ่ทันได้แห้งกันแห้งเนี่ยการสปริงโตก็คือจังตอกพี่น้องได้รับไปนะครับ อ่า เสียงก็สิประมาณนี้ครับผมอ่าคู่นี้ฟานไป อ่าคู่นี้ครับ ติว ไผ่ดำขวัญเฮา ตัวนี้เฮ็ดแล้วตะเสาครับตัวนี้ เบิ่งใบตีกันกับพ่อแหละครับพี่น้อง เนาะ อ่ะ ประมาณนี้นะครับผม ตัวนี้ก็สิไปลงจอดร้านค้าทั้งเดชอุดมนะครับเด้อ เศษนี่สิบคู ล็อตแรกครับล็อตแรกของของปีนี้นะครับ ล็อตแรกของปีนี้ เพราะว่าคันเพิ่นหูดีครับคันแม่นเฮาบ่ได้ขอดไปตอนนี้ก็คือ หลังออกพรรษาไปนี่ก็คิวก็คือจะอังแห้งนะครับพี่น้องเพราะว่าตอนนี้ผมก็ เคลียร์คิวมือต่อมือแล้วก็ ยังเหลืองานทางไม้ใต้ไผ่เฮ็ดให้หน้าต้นอยู่ครับตอนนี้ งานท่วนท่วนติวนะครับไม้ผมบ่พอครับขาดอยู่ประมาณ สิบเอ็ดใบ สิบเอ็ดใบตอกท่วนหน้าต้นอ่ะฐานได้เด้อครับหน้าต้น ทั้งอันร้อยเอ็ดเดี๋ยวอันใบตอกติวมาเดี๋ยวผมสิฝ่าวเฮ็ดแต่ผมสิฝ่าวส่งงานให้ครับผม แต่ว่าตัวอันที่ว่า ผิวคางคูเรียบร้อยแล้วครับเก็บลง กล่องไปให้เรียบร้อยแล้วครับผมอ่ะนี่ครับผม งานทิ้งปลายนะครับ ลายก็ออกหนาๆศักยภาพก็คือเด่นไม้คางทางในครับพี่น้องไม้คางทางไม้ทงหน้าโล่งๆเด่นในเบิด นี่นะครับ ถ้าเบิ่งตอนแห้งเด้อพี่น้องเด้อตอนนี้ใบมันอยากจะเปียกอยู่มันอาจสิตื้นมันอาจสิย่วยแน่นะครับ ขอตาขอพึ่งไปก่อนประมาณนี้ แต่พอแห้งนี่บ่ต้องห่วงครับใบแข็งเป๊ก เพราะว่าผมเฮ็ดตัดเห็นเฮ็ดเฮ็ดประจำแล้วมันก็สิฮู้ ฮู้ว่า อันศักยภาพของตอกมันมันสิอยู่จังไดเพราะว่าคือจังผมเว้า บ่แห้งแห้งบ่สนิทผมบ่ส่งนะครับให้ให้ร้อยซะก่อนให้ผมเช็กอาการตอกซะก่อนผมจึงสั่งส่งนะครับ เพราะพี่น้องสั่งมากก็ใจเย็นๆน่ะนะครับเข้าใจกันเนาะพี่น้องเนาะ ขอให้เข้าใจกันครับได้แน่นอนครับได้ทุกคนเพราะว่าผม เป็นสายตรงสายลอยอยู่แล้วครับ อ่ะ ประมาณนี้ครับผมฝากติดตามนำด้วยครับเด้อ สองทางการติดต่อกับเหมือนเดิมครับศูนย์ เก้า สาม สาม สี่ หนึ่ง ศูนย์ หก เจ็ด เก้าโทรและแอดไลน์มาครับแล้วก็ เฟซบุ๊ก พรานรุ่งอุบลตอกเข้าเส้นครับชื่อเดียวกันครับชื่อสอง YouTube ครับผมสำหรับวันนี้ก้าวค่ำว่าขอบคุณแล้วก็ฝันดีครับผมครับ